กับสวัสดีค่ะพ่อน้องปอบค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาเอาเลขสูตรเลขคำนวณของพ่อน้องปอบเนาะค่ะเพิ่นสิคำนวณได้จะได้งวดนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะถ้าก็ฟังไปนำกันค่ะ
ค่ะก็ฟังไปนำกันกับเลขสูตรเลขคำนวณ
ครับ สูตรคำนวณสูตรประหยัดคือเก่า
ค่ะ
ค่ะสูตร
ค่ะ
สูตรน้อย
ประหยัด ค่ะ
อืมเป็นจังไดเนาะ
เรียนมึงเบิ่งกันไปหน่อยอย่าไปเอาจริงจังเลยนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คำนวณได้นี่บ่ได้
ค่ะ
เลขคำนวณเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็พลาดก็ส่วนหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
สิมันสิเข้าหลายกว่าหน่อยนะ
เพราะว่า
ค่ะ
อืม
หลายกว่าบ่ถือ
ค่ะ
อัน
เข้าหลายกว่าน้อยแนวใดคุณพ่อ
<laughs> เรียกวิ่งนี่มันจะเข้าเข้าหลายเข้าดู
โอ้ โอ้ ค่ะ
อืม
ส่วนมากมันสิไปเลขวิ่งหลายว่าซั่นซะค่ะ
แม่นแม่น
จั่งใดคุณพ่องวดนี้ เอาให้ให้พ่อเขียนเลย เขียนให้ เอฟ ซี เราเบิ่งเลย ว่ามีตัวใดแห
ค่ะ
งวน
น่เนาะ
อ่าอ่า
ค่ะ
งวดนี้เลขบ่งามดอกงวด
ฮ้วย แต่ว่าที่ออกมานี่มีแต่เลขแบบว่าออกจั่งใดดอกเนาะพ่อเนาะ
เออ
บ่คิดว่าสิออกไปจั่งซั้นเนาะ
แม่น ศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ก็ยังมาสองเทื่อล่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบนี่บ่พลาดจักเทื่อเด้
บ่พลาดเพิ่นว่าส่วน
ค่ะ
ค่ะ
มากนี่เลขวิ่งนี่สิติดประจำเลย
ค่ะก็
ค่ะ
รอเบิ่งนำกันเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดออกมา
ค่ะ โอ๊ยมะ
ค่ะ
งามอยู่เดะเนาะตัวเลขเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
หนึ่งสาม
คือ คือเด่นหนึ่งกับสาม
โอ้ เด่นหนึ่งกับ
ค่ะ
เด่นหนึ่งกับสามรองลงมาก็คือเจ็ด
สาม ค่ะ
อืม
คือเลขมันมีจะมีสามหางแต่เบิ่งดีๆมันจะเป็นหางเดียวแต่ว่ามันเป็นเลขหกตัวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาแยกออกมาเป็นสามหาง
ค่ะค่ะ แต่ว่าศูนย์หนึ่งนี่มันคืออันนี้แท้เนาะ
แต่ว่ามัน ฮะ
มันคือมักแท้ว่า
โอ๊ยเลข
มันสิคือ
เลขหน้าสามตัวก็ออกมาแล้วเดะ
ศูนย์
ค่ะ
อืม
หนึ่ง
เนาะ
ค่ะ
คิดอยู่
พ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
เพราะว่า
เลขงามได้เนี่ย
ถ้าซื้อเลขสามตัวนี่ก็คือดึงเจ็ดตัวนี้มาใส่หน้าตัวนี้ครับ มันจะเป็น
ค่ะ
อ๋อ เป็น
เจ็ด
หนึ่งสามค่ะ
หนึ่งสาม
อ๋อ
ซักหกลงมานี่ปุ๊บมันจะเป็นหกศูนย์หนึ่งครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ผู้ใดฝันดีฝันแม่นฝันแห้งว่าฝันมักตัวใด
กระจับใส่บ่ค่ะ
ดึง จับใส่เลยครับ เพราะว่า
อืมค่ะ
ค่ะ
หนึ่งนี่มันมาแรงอยู่แล้วมันมีอยู่สองตัวนี่
ค่ะ
งวดนี้หนึ่งมาแรง
คือเจ็ดว่าหันมันมาสองตัวมันก็ต้องเหลือตัวหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เจ็ดมันมาคือศูนย์มันมันมาสองมันก็เหลือหนึ่งมันก็เลยมาเป็นศูนย์
ค่ะ
ค่ะค่ะ
หา คือคือผมให้เอฟ
อ๋อ
ซี ไปคือวิ่งศูนย์วิ่งเจ็ด
ที่งวด
ค่ะ
คือ
ค่ะ
ที่แล้ว
ค่ะ
เน้นลางคือ คือให้ไปว่าหันเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มันก็ออกเป๋าก็บ่มีไผขีดหรอกเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คาดบ่ถึงเลย
ขาด
เพราะ
ค่ะพ่อ
บ่ถึง
ว่าวิ่งเจ็ดให้เนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปของพ่อปอบนี่ก็จังเนาะ
คืองวดว่าหันเนี่ยผมก็ให้
ค่ะ
เลขเด่นของผมก็คือสามกับหกเนาะสี่
ค่ะ
ค่ะ
สามหกสามเจ็ดเนาะ
ค่ะ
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 เลขรองลงมาก็สิเป็น เก้าเจ็ดกับอิหยังล่ะ
จับคู่ใหม่เบิ่ง
จับคู่นี่คือผมจับคู่ให้แล้วครับนี่คือเลขผมผมสิจับคู่ให้เรียบร้อยครับ
ค่ะ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าผู้มักเล่นเลขสามตัวเต็งโตดคือว่าลงทุนหน่อยเนาะผู้เงินบ่หลายมี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เงินยี่สิบบาท
ค่ะ
วิ่งหนึ่งกับวิ่งสามไว้แล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผู้มักวิ่งว่า
ค่ะสะ
ผู้มักวิ่งก็เล่นวิ่งอย่างเดียวบ่ต้องสนใจเรื่องหยัง
ค่ะ
ค่ะ
คือผู้มักโตดกะมักเต็งกะซื้อลอตเตอรี่เลขรัฐบาลก็ให้มีเจ็ดหนึ่งสามไว้
ติดไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับครับเลขรองลงมาก็หกศูนย์หนึ่งครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือมันจะเป็นเลขรองเท่านี้
เฮากะสิเอาใส่
ครับคือจะเป็นสูตรประหยัดที่สุดครับ
ลงมาแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
แล้วแต่ผู้ใดสิเอาใส่หน้าใส่หลังสิบ่หรือเอาใส่หน้าได้อย่างเดียว
ครับ ครับ
แล้วแต่มักบ่พ่อ
มันก็
แล้วแต่สิจับเนาะ
เลขมันจั่งใดล่ะมันก็มีส่ำนี้เนาะ
ค่ะ
หมุนเอาในหกตัวนี่ล่ะ
ค่ะแล้วแต่สิจับใส่เนาะค่ะเนาะ
แม่นบ่คุณพ่อ
แม่นครับ คือในเลขสามตัวนี่ผมสิขีดผ่านนี่ให้เลย คือ
อืม
อ๋อ
ผู้มักอันหกศูนย์หนึ่งสินะก็วิ่งหกวิ่งก็แล้วแต่เล่นกับหน้ากับหลังแต่ผู้มักส่วนนี้ก็หมุนในนี่เพราะว่าผมให้เล่นให้ประหยัดที่สุดแล้ว
ค่ะ
มันสิอยู่ใน
ก็ให้น้อยที่สุด
ค่ะ
นี่แหละเนาะค่ะบ่หนีหนี
ครับ
ค่ะ
เนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือเล่นลอตเตอรี่ก็คือเล่นสองหางหกศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งสามเท่านั้นครับซื้อไว้เท่านั้นคือว่าเฮาเลขสูตรของผมนี่ผมคำนวณมาแล้วคือให้มีสามกับหนึ่งไว้ครับตัวเลขเด่นนี่
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เฮาหาสิบสามโดยตรงนี่มันสิหายากครับคือถ้าคำนวณออกไปแล้วปึ๊บ
ค่ะ
ค่ะ
เลขตัวนี้สิหายากแฮง
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งสามหก
ตัวไหนพอปอบ
ครับ
ศูนย์หนึ่ง
ว่าคำนวณงวดนี้บ่งามที่บ่งามที่บ่มักตัวใด
คือเลขบ่งามก็คือเลขศูนย์หนึ่งนี่แหละครับ
บ่งาม
อืม
ครับ เพราะว่ามันมันเป็นเลขตัวกันซื่อๆ
โอ
กัน้จากก็เราซื้อสิบสามแล้วก็คือตัวกันไว้ก็ซื้อเจ็ดหกแล้วก็ซื้อศูนย์หนึ่งกันไว้
ค่ะ
ถ้าเราซื้อลอตเตอรี่ซื้อสามหางก็คือลงทุนสามร้อย
ค่ะ หรือว่าผู้
คือบ่
ค่ะ
ใดมัก
ต้องกลับครับซื้อตามนี่ล่ะ
ค่ะ
อืมถ้าผู้ใดมักเนาะ
ขอให้มีหางซ้ำนี่
ค่ะ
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 เท่านั้น
ค่ะ
ถ้าเราเอ๊ะเราจั่งได้สามตัวเราก็ดึงหกลงมาเราก็ลอตเตอรี่เราก็หาไว้หกศูนย์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งสามพอครับลงทุนแค่สองร้อยจะไปครบเบิดเลย
ค่ะ
ค่
ค่ะ
เท่านั้นล่ะ
ะ
ค่ะ
เสี่ยงเบิ่งเลขท้ายหน้าสามตัวแล้ววานนี้แล้วว่าอิหยังก็สร้าง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเราเด่นหนึ่งกับสามอยู่แล้วเพราะว่า
ดึงหน้าดึงหลัง
อืม
อิหยังก็สร้างเลขเขาสิมาตัวใดก็สร้างขอให้เอาหนึ่งกับสามนี่ไปเสียบโลดอ่าของเขาว่ามาแน่นอนคือ
อืม
คือของผมนี่ผมประกันได้เลย
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เลขวิ่งผมเด้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่างวดที่แล้วก็เจ็ดเข่าแล้วล่ะเนาะ
ครับสามเข้าครับเจ็ดเข้าครับ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นว่า
เข่าเส้นสามเข่าเส้นเจ็ด
ถ้าเพิ่นว่าเพิ่นว่าศูนย์หนึ่งมันบ่งามเพิ่นก็เอาหกมาใส่หลังเลขหนึ่งก็ได้เนาะ
ครับได้
ค่ะ
ศูนย์
ครับ
ค่ะค่ะ
หนึ่งหกจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งศูนย์หกก็ได้ครับ
ค่ะ
เป็นไปได้คือกัน
แล้วแต่ว่า ให้มันมีอยู่ในอันจังซี่น่ะนะอัน
ค่ะ
ให้
ในเลข
ค่ะ
มันมีอยู่ในเลขหกตัวนี่ล่ะ
สามตัว ครับแม่น
ค่ะ
ค่ะ
ขอให้มีเลขหกตัวนี่
ค่ะ
นี่ก็เป็นสูตร
แต่วิ่งนี่นักๆก็คือให้วิ่งเลยครับหนึ่งกับสาม
ค่ะ เป็นสูตรคำนวณ
ครับ
คำนวณเนาะ
ของ พ่อป๊อบเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ให้โชคให้หมานอีกคือเก่าเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
รอบวังหันนั่นว่ามีเจ็ดก็มีอีหลี
แล้วให้เอฟ ซีอัน ครับ
ว่ามีสามก็มีอีหลี
ครับ
เนาะคุณพ่อเนาะให้โชคให้หมานนำกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อป๊อบเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันสูตรคำนวณตัวเลขน้อยลงทุนบ่หลายเนาะคุณพ่อเนาะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นมาอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิดอ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมันได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้าง
ค่ะ
ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องร่างถือว่าเป็นเครื่องร่างของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สา ธุอ่า
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ